ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆแฟนเพจบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ผมนะครับทันตาพาเกษตรนะครับ ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มา วันนี้นะครับ ภารกิจหลังเลิกงานนะครับ ผมก็จะมาติดตามนะครับ ติดตามดูผลนะครับ ผลจากที่เราเสียบยอดอะโวคาโดนะครับ ไว้ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ปลายปี 65 นะครับ ประมาณช่วงประมาณธันวานะครับ มาติดตามดูว่า อะโวคาโดต้นอะโวคาโดพื้นเมืองที่เรา ตัดแล้วก็เสียบยอดสายพันธุ์ใหม่นะครับ มาติดตามดูว่าที่เราทำไปแล้ว มันได้ผลไหมนะครับมาดูแล้วนะครับ ผมต้องให้ดู อันนี้ก็จะเป็นต้นตอนะครับ ดูท่านสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดที่เกิดจาก ที่เราเพาะเมล็ดมานะครับ แล้วก็มาปลูกลงดิน ต้นนี้ก็อยู่ประมาณสักปีเกือบ2 ปีนะครับ ผมก็ทำการทดลองนะครับ ตัดประมาณเมตร ระดับจากพื้นดินขึ้นมาข้างบนครับประมาณเมตรนิดๆนะครับตัดปุ๊บนะครับ ก็ทำการเสียบ นะครับ ต้นนี้ครับสังเกตดูเราจะทำอยู่2 ครั้งนะครับ รอบที่1ก็คือเราทำการตัดแล้วก็เสียบยอด พันธุ์ดีสายพันธุ์ดีที่ผมเลือกนะครับ สำหรับต้นนี้ผมเลือกที่จะเสียบยอด ปีเตอร์สันสายพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ ก็เลือกยอดมาสอง ครับอันนี้คือช็อตแรกในที่ผมทำนะครับ ผลปรากฏว่าหลังจากเสียบไปแล้วนะครับ น้องไม่ติดนะครับ คือยอดของเขาก็เหี่ยวแล้วก็มีลักษณะสีดำคล้ำๆนะครับ แล้วก็ผมก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สักเดือนหนึ่งนะครับ เกือบเดือนก็จะมีหน่อนะครับ เพื่อนสังเกตดูนะครับ ผมให้ดูเนาะ มันก็จะมีหน่อนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ หน่อที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ สังเกตดู นะครับเพื่อน ลองสังเกตดูนะฝึกสังเกตก่อนเนาะ เห็นไหมอันนี้คือตัวเดิมนะครับที่ผมเสียแล้วตายนะครับ แล้วผมปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ทิ้งให้ยอดที่เขาพุ่ง เกิดขึ้นมาใหม่นะครับแบบนี้นะครับ ผมก็ทิ้งไว้ประมาณสัก4 ยอดนะครับ ที่ยอดใหม่ที่พุ่งขึ้นมานะครับ ผมก็เลือกยอดที่ขึ้นมาใหม่แล้วทำการเสียบครั้งที่2ใหม่นะครับ เสียบครั้งที่2ใหม่นะครับ ดูนะครับ เพื่อนดูนะ เสียบครั้งที่2ใหม่ก็ตัดจากประมาณยอดใหม่ที่พุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็เสียบยอดใหม่เข้าไป ผลปรากฏว่าเขานี่ครับ ยอดเขาก็โอเคนะครับ เดินดีนะแสดงว่าตำแหน่งตรงนี้ที่เราเชื่อมไปนะครับ ก็ติดนะครับ ผมใช้วิธีการเสียบยอดแบบ เสียบลิ่มนะครับ มันสามารถทำได้2แบบนะครับ เพื่อนๆลองศึกษาใน Facebook ได้หรือว่าดูในเพจของผมก็ได้นะครับ แบบที่1คือแบบเสียบลิ่ม แบบที่2คือแบบฝานบวบนะครับ อันนี้เราเลือกแบบเสียบลิ่มนะครับ สี่ยอดนะครับ ปรากฏว่าผลนะครับ ลองดูนะครับ ติดอยู่สี่ ติดอยู่สามนะครับ ติดอยู่สาม อีกยอดนี้ไม่น่าจะขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ลุ้นอยู่นะครับ แต่ดูบริเวณกิ่งเขาก็ประมาณเขียวๆอยู่ แต่สังเกตดูตรงโคนนะครับ มียอดใหม่ขึ้นมา ผมไม่เอาแล้วครับ ผมก็เอาทิ้งนะครับ จะทิ้งเลย ไม่ต้องเสียดายนะครับ โอเค ดูลักษณะทรงพุ่มที่เขาขึ้นมานะครับ เป็นสามกิ่งนะครับ สามยอดเนาะ ก็ทรงพุ่มก็สวยงามนะครับ ส่วนด้านหลังที่ผมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น <laughs> บ้านผมเรียกว่าสะเดา เรียกว่าสะเลียมนะครับ แต่ภาษากลางนะเขาเรียกว่าสะเดานะครับ ตัวนี้ก็สวยนะ เดาสวยนะครับ ปลอดสารพิษเนาะ กินได้หมดอะ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นกินดอกนะครับ ลองดู เป็นสะเดามันนะครับ กินได้ครับ สนใจก็ทักมาเนาะ <laughs> อ่ะ มาดูใหม่นะครับ ต้นอะโวคาโดเห็นไหมครับ ผลปรากฏว่าที่เราเสียบไปแล้วนะครับ ผลการเสียบใช้ได้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปวิธีการเสียบเนี่ย ลองเอาไปฝึกลองใช้ดูนะครับ หรือว่าดูใน Facebook ต่างๆได้ ใน YouTube พวกนี้มีนะครับ ก็เดี๋ยวก็ผมมาติดตามใหม่ตอนที่เขาเริ่มกิ่งโตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเนาะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำเพจนะครับ อยากจะทำให้ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อนๆ ครับ ไว้พบกับผมใหม่นะครับ กับทันตาพาเกษตรกับภารกิจหลังเลิกงานครับ บ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสครับ สวัสดีครับ